สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริสราศิลาฤกษ์
ดิฉันนางสาวเยาวภาวิยาสิงห์
โครงงานนี้ที่เราจะทำขึ้นมานำเสนอนะคะ คือโคมไฟจากไม้ไอติมค่ะ ชิ้นงานนี้มีความเชื่อมโยงกับการบูรณาการทั้งสี่วิชา คือ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์คือ เอาหลักการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการคิดค้นงาน คณิตศาสตร์คือ การคำนวณสัดส่วนและใช้คณิตศาสตร์ในการโมเดล
วิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็คือการออกแบบสร้างสรรค์ผลงานให้มีความโดดเด่น และมีจุดน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ส่วนเทคโนโลยีก็คือการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในผลงาน อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. กาว 2. หลอดไฟ 3. ไม้ไอติม ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ 1. ออกแบบผลงาน 2. นำผลงานมาติดตามที่เราออกแบบไว้ค่ะ 3. เราก็จะได้ผลงานตามที่เราต้องการ 4. นำหลอดไฟมาใส่ แค่นี้เราก็จะได้โคมไฟจากไม้ไอติมแล้วค่ะ